สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะที่ประชุมคณะกรรมการบริหารได้พิจารณาเรื่องการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้นฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วที่ประชุมมีมติเห็นชอบกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิตปี หกสิบสี่ทับหกสิบห้า เป็นราคาเดียวทั่วประเทศที่ระดับความหวาน สิบccs ที่ราคา หนึ่งพันสี่สิบบาทต่อตันอ้อย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ของเขตต่ำสุดนะคะ และคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดเจ็ดสาม ของราคาเฉลี่ยทั่วประเทศค่ะ และกำหนดวันรับฟังความคิดเห็นของสถาบันชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลต่อราคาอ้อยขั้นต้นในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆค่ะ ที่ทางช่องได้นำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันทุกวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ